ครับก็วันนี้นะครับพามาดูดอกว่านหางจระเข้นะครับเขาบอกว่ามันไม่ได้ออกมาให้เราเห็นบ่อยๆนะแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเกิดมาจนอายุ30ผมก็ยังไม่เคยเจอนะดอกที่มันออกมาประมาณเนี้ยไหนเราลองมาดูรายละเอียดของดอกว่านหางจระเข้กันหน่อยนะฮะ ลักษณะของต้นว่านหางจระเข้นะครับออกดอกเป็นช่อกระจายที่ปลายดอกนะฮะก้านช่อดอกยาวมากชูตั้งตรง ดอกเป็นหลอดปลาย <laughs> แยกสีส้มแดงอมเหลืองเล็กน้อยแล้วก็บานจากข้างล่างขึ้นข้างบนคล้ายดอกไอ้ซ่อนกลิ่นตุมๆเขาบอกนะอาจารย์กูบอกนะ เรามาดูชื่อวิทยาศาสตร์ของว่านหางจระเข้กันครับอีพิริมนัม โอ้ยเนาะ พินาทรัม ชื่อโอ้อ่านบอกว่า ภาษาไทยนี่แหละว่านหางจระเข้นะครับเป็นต้นพืชที่มีเนื้ออิ่มอวบนะจัดอยู่ในตระกูลลิเลียม <laughs> ลิเลียมโอ้ยแหล่งกำเนิดตั้งเดิมนะ อยู่ในคาบมหาสมุทรอาหรับสายพันธุ์ของว่านหางจระเข้มีมากกว่า300สายพันธุ์ว่านหางจระเข้ผลิดอกในช่วงฤดูหนาวดอกจะมีสีต่างกันเช่น เหลืองขาวและแดงเป็นต้น เอาเป็นว่าข้อมูลประมาณนี้แล้วกันนะฮะอาจารย์กูฮะ อาจารย์กูข้อมูลนี้ก็มาจากมหาวิทยาลัยสีเขียวนะ PBRU นะฮะเพื่อนๆสามารถไปค้นหากันได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาเท่านี้แล้วกันนะ เกี่ยวกับว่านหางจระเข้นะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ